ช่วงนี้บักหุ่งราคาแพงนะคะทุกคน หน่วยน้อยๆ หนึ่งก็ 30 40 บาทเนาะจ้าทุกคน มื้อนี้ก็เลยว่าสิซั่วข้าวปุ้นแค่อย่างเดียวนะคะ ใส่พริกกระเทียมลงไปจ้า มื้อนี้บักพริกก็สิใส่เป็นบักพริกบ้านๆ เฮาเลยนะคะ นึกอยากจะกินรสชาติแบบเปรี้ยวๆ หวานๆ เนาะจ้า ก็เลยใส่น้ำบักขามเปียกลงไป 2 ช้อนนะคะ ตามด้วยปลาร้า 3 ช้อนเนาะจ้า เสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็โคเล่ให้เข้ากันเลยนะคะ จนกระทั่งน้ำตาลปี๊บของเฮาละลายดีเนาะจ้า เฮาก็สิใส่บักเขือเคือลงไปนะคะ บักเขือเคือเพิ่นว่าบักเขือเทศ เออ นั่นล่ะ แล้วก็บักนาวเนาะจ้า ตามด้วยผักชีใบเลื่อยนะคะ ดับกลิ่นคาวของปลาร้าเนาะจ้าทุกคน เสร็จแล้วเราก็ซิมรสเบิ่งนะจ๊ะ ปุ๋ยว่ามันขาดแน่นอนนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปแน่จ้า แล้วก็ลืมหยังฮู้บ่ ลืมใส่ผงชูรสจ้า ส่ำพอมันบ่แซ่บนะคะ ป๊าดติโถ ลวงผงชูรสเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเอากระซ้อนไปเคาะถิ่มอยู่นะคะ บัดทีนี้ก็โคเล่ให้เข้ากันจ้า ตามด้วยขนมจีนนะคะ ทุกคน ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ไปประมาณ 2 จับครึ่งเนาะจ้าพี่น้อง นี่นะคะ แล้วก็ยั่วให้เข้ากันนะคะ แล้วเรียบร้อยแล้วจ้า ตำซั่วข้าวปุ้นของเฮานะคะ มื้อนี้กินง่ายๆ ค่ะทุกคน มาเด้อจ้า